คันนี้มาดู HRV คันนี้อีกคันนึง คันนี้ผมว่าเหมาะกับสไตล์คนที่เอาเบาะคู่กลางไว้ เบาะคันนี้จะเป็นเบาะพับราบเลย เหมาะกับรถสไตล์ที่ผู้หญิงอยากเก็บเบาะไว้ หรือว่าสไตล์ทั่วไปสามารถนอนได้สองคนได้สบาย ความยาวนี่190เลยครับ และผมก็ทำตัวเลื่อนไปอีกที เดี๋ยวใครอยากรู้ว่าภาพไปดูภาพนิ่งทีนะคันนี้จะเป็นสไตล์ที่เอาเบาะไว้ พับเบาะราบได้เลยครับ คันนี้เหมาะมากเลยรถเก๋งรถตัวนี้สไตล์ HRV ตัวนี้เหมาะมากคนที่อยากเก็บเบาะไว้ และสามารถใช้งานได้นอนได้ราบ แค่เรามาทำกล่องเพิ่ม ผมทำมากล่องเพิ่มสองกล่องนี่แค่นั้นเองแล้วก็ยกออกได้สองแผ่นนั้นสามารถนั่งข้างหนึ่งนอนข้างหนึ่งได้ ยกออกได้เหมือนกันครับคันนี้จะเป็น HRV สไตล์เรียบง่าย เหมาะกับคนที่อยากกระเบาะไว้ไม่ต้องรื้อเบาะสไตล์ผู้หญิงเที่ยวกับแฟนก็ได้สองคนก็ได้ครับตัวนี้สไตล์ HRV นะครับ ตัวนี้ยางอะไหล่ถอดออกได้เหมือนกันครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยละคันนี้อยู่ขอนแก่นเดี๋ยวลูกค้าจะมารับครับผม